สวัสดีครับ ช่องประสงค์ นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยแล้วก็ FC ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับ ตลาดค้าปลาช่อนนานะครับผมนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดแล้ววงเล็บถูกที่สุดที่ ร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทครับผมนะครับ มีปลานะครับผมนะครับปลาดุกปลาช่อนนาครับผมนะครับ นี่ครับผมหั่นชิ้นเรียบร้อยครับผมปลาดุกหั่นชิ้นเรียบร้อยกิโลกรัมละ65 บาทครับผมนะครับ สวยสดงดงามนี่หั่นทอดพร้อมที่จะ ไปแกงไปทอดนะครับ ผมไปทำกับข้าวได้เลยนะครับ ผม พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับผมนะครับต้องการปลาช่อนนานะครับ ปลาดุกอุยนะครับ ผมปลาดุกรัสเซีย จะซื้อไปกินซื้อไปขาย ซื้อไปรับประทาน ซื้อไปต่อยอดทำกำไร ก็ขอเชิญได้ที่ร้านแสบแพปลาตลาดไทนะครับ ผมยินดีต้อนรับและให้บริการครับผมนะครับ กิโลกรัมละ65 บาทนะครับ หั่นชิ้นเรียบร้อยครับผมนะครับ ต้มได้แกงได้ทอดได้ครับผมนะครับ นี่ครับผมนะครับ ปลาดุกอุยครับผมนะครับกิโลกรัมละ42 บาท ตัวเป็นๆแบบนี้นะครับ ผม ไซส์นี้ไซส์ใหญ่นะครับ ผมไซส์ทอดไซส์แกงครับผมนะครับ ไซส์รองลงมาครับผมไซส์นี้ไซส์ย่างนะครับปลาดุกอุยตัวเหลืองๆแบบนี้เลยครับผมนะครับ กิโลกรัมละ42 บาทนะครับผมนะครับนี่ครับผม ขณะนี้ก็ประมาณ4ตัวโลครับผม4ตัวโลถึง5ตัวโลครับผมนะครับ นี่เลยครับผม signature นะครับผม signature ตลาดไท ร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทนะครับผมจำหน่ายปลาช่อนนานะครับผม ที่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดแล้ววงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท ช่องประสงค์นนแก้วนะครับพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับผม ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยและ FC ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับ ตลาดค้าปลาช่อนนาที่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุด และวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท นี่ครับผมตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับผม ไซส์นี้ใช้ต้มยำนะครับใช้เผาครับผมนะครับ ไซส์นี้แปะซะนะครับผมนะครับแกงส้มแปะซะ หรือว่าจะเป็นนี่ครับผมนะครับ ไซส์นี้ก็จะเลครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายครับผมนี่เตรียมจัดส่งนะครับ ใส่ถังใส่ลังแบบนี้ จะมีทีมงานน้องๆนี่ครับผมไว้คอยบริการ นี่ครับผมนะครับ บริการนะครับหั่นให้ฟรีนะครับผมนะครับผมนี่ครับผม ตัวใหญ่แบบนี้จะเป็นไซส์ทอดไซส์แกงนะครับผมร้านข้าวแกง ปลาดุกทอดกรอบนะครับผมผัดพริกแกงครับผมนะสุดยอดมาก ทำกันสดๆแบบนี้เลยนะครับบริการอย่างดีขอเชิญได้ที่ร้านแสบแพปลาครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับ หั่นชิ้นเรียบร้อยนะครับผมนี่ครับผมป้ายไฟใหญ่มาก ยิ่งใหญ่อลังการร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทนะครับผม ที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท จำหน่ายปลาช่อนนานะครับตัวใหญ่ๆและไซส์ big ๆนะครับผมนี่ครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับผมต้องการปลาช่อนนาจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานซื้อไปต่อยอดทำกำไรก็ขอเชิญได้ที่ร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทนะครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการครับผมนะครับ สวยสดงดงามนี่ครับผมน้องแสบนะครับผมบริหารงานโดยน้องแสบครับผมนะครับ ปลาช่อนนาตัวใหญ่ๆไซส์ big ๆนี่ครับผมนะครับไซส์นี้ไซส์ต้มยำไซส์เผาครับผมนะครับ โอ้ใหญ่มากครับผม นี่ครับผมนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ดูครับผมนะครับ ใหญ่แบบนี้นะครับผมนะครับตัวกิโลกว่าแน่นอนนะครับผมโล2โล3นะครับผม โลครึ่งนะครับผมนะครับโอ้ใหญ่มาก สุดยอดนะครับผมนะครับ ตลาดค้าปลาช่อนนาที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท จำหน่ายปลาช่อนนานะครับปลาดุกอุยปลาดุกรัสเซียนะครับบริการนี่ หั่นชิ้นให้เรียบร้อยนะครับผมนะครับ หรือจะเป็นปลาช่อนแล่แล้วครับผมนะครับ พร้อมที่จะไปทำปลาเค็มปลาแห้งได้เลยครับผมนี่ครับผมไซส์ตัวใหญ่ๆ กิโลกรัมละ130 บาทเท่านั้นนะครับ ไปหมักเกลือนะครับผม หมักเกลือหมักซอสหมักชูรสนะครับผม ได้เลยครับผมนะครับทำปลาแดดเดียวได้เลยนะครับผมนี่ครับผมน่ารับประทานมาก อันนี้เป็นไข่ปลาครับผมนะครับไข่ปลาหรือว่าพุงปลานะครับผมอันนี้พุงปลานี่ไข่ปลาครับผมนะครับถุงละ100เดียวครับผม100เดียว นี่ไข่ปลานะครับผมนะครับไข่ปลานี่ปลาดุกหั่นชิ้นแล้วครับ กิโลกรัมละ65 บาทนะครับผม พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับผมต้องการ ปลาดุกอุยปลาดุกรัสเซียนะครับปลาช่อนนานะครับผมจะซื้อไปกินซื้อไปขาย ซื้อไปรับประทานซื้อไปต่อยอดทำกำไรนะครับผมนะครับ ก็ขอเชิญได้ที่ร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไท ยินดีต้อนรับและให้บริการบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผม อันนี้ถุงละโลนะครับอันนี้ถุงละ2โลอันนี้ถุงละ5กิโลนะครับตะกี้ซื้อไป6กิโล อันนี้พุงปลาครับผมนะครับพุงปลาก็มีนะครับผมนี่ครับผมพุงปลา พุงปลาช่อนนะครับผมนะครับพุงปลาช่อนมีไข่ด้วยนะครับผมไข่ปลาช่อน นี่ครับผมนะครับไข่ปลาช่อน ต้มยำพุงปลาช่อนนะสุดยอดนะครับผมไข่ด้วยนะครับผม อันนี้เป็นไข่ปลาเหมือนกันครับผม100 เดียวครับ100 เดียวนะครับผมครับ นี่ของแท้ตรงนี้เลยครับผมนะครับปลาช่อนนาตัวใหญ่ๆไซส์บิ๊กๆแบบนี้เลยครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายนี่ครับผมกิโลกรัมละ150 บาทนะครับผมวันนี้นะครับผม ไซส์บิ๊กๆไซส์ใหญ่แบบนี้กิโลกรัมละ150 บาท นี่ครับผมมีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับผมนะครับ ถ้าไซส์รองลงมาก็จะเป็นไซส์นี้นะครับผมนะครับ130 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ นี่ครับผมนะครับ ไม่ต้องไปหว่านแหตกเบ็ดให้ยุ่งยากครับผมนะครับไม่ต้องไปลากอวนนะครับผมนะครับ มาที่ตลาดไทได้เลยนะครับแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทยินดีต้อนรับและให้บริการ จำหน่ายปลาช่อนนานะครับปลาดุกอุยนะครับผมนะครับปลาดุกรัสเซีย พร้อมบริการหั่นชิ้นให้เรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะไปประกอบอาหารได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดนะครับผมนะหรือว่าจะเป็น ปลาเค็มนะครับผมนี่ครับผม น่าสนใจมากครับผมนำนี่กิโลกรัมละ130 บาทแล่เรียบร้อย พร้อมที่ไปหมักเกลือชูรสได้เลยนะครับผม ปลาแดดเดียวครับปลาช่อนนาแดดเดียวสวยสดงดงาม บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนเพื่อนพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทย แล้วก็ FC ทั่วโลกครับผมพามาดูพามาชม ตลาดค้าปลาช่อนนาที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดแล้ววงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท นี่ครับผมปลาช่อนที่เสียชีวิตแล้วนะครับผมกิโลกรัมละ75 บาท ใส่ถุงละ5 โลแบบนี้นะครับผมเลือกได้ครับผมนะครับนี่ครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นปลาดุกนะครับผมนะครับปลาดุกอุยครับผมนะครับนี่ ไซส์ย่างไซส์แกงไซส์ทอดนะครับผม ตัวใหญ่มากครับผมปลาดุกอุยดู เหลืองอดเลยครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับต้องการปลาดุกอุยนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานซื้อไปต่อยอดทำกำไรก็ขอเชิญได้ที่ร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทนะครับผม ไซส์นี้ไซส์ย่างนะครับ4 ตัวโลนะครับผมนะครับ ไซส์นี้น่าจะเป็น2 ตัวโลถึง3 ตัวโลนะครับผม ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนี่ครับผมเหลืองอดแบบนี้เลยครับปลาดุกอุยนะครับผมนะครับ มันมากนะครับผมนะครับ กิโลกรัมละ42 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ สวยสดงดงามนี้ครับผมยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากสำหรับร้านแสบแพปลา ใหญ่โตมโหฬารนะครับตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยนะครับสุดนู่นเลยนะครับสุดป้ายไฟนั่นเลย ใหญ่มาก ทางด้านหลังนี้ก็จะเป็นนี่ครับผมรถ6 ล้อนะครับผม2 คันเลยนะครับผม หลังปลานะครับผมนะครับ จากจังหวัดสุพรรณบุรีครับผมนะครับ ร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอำเภอสองพี่น้อง30 ปีครับผมนะครับประสบการณ์ร้านแสบแพปลาครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆนี่ครับผมนะครับ แบบนี้แบบที่เสียชีวิตแล้วนี่ก็ถูกมากนะครับกิโลกรัมละ75 บาท มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ครับผมนะครับ ไซส์ทอดไซส์แกงไซส์ต้มยำนะครับชอบแบบไหนก็เลือกได้ตามสบายเลยครับผมนะมีทีมงานน้องๆนี่ร้านแสบแพปลา แข็งแกร่งแข็งแรงน่ารักทุกคนครับผมนะครับยินดีต้อนรับและให้บริการนะครับผมนะครับ คัดปลาจับปลาเลือกปลาให้ครับผมนะครับนี่ครับผม ปลาดุกนี่มันมากนะครับเหลืองอดเลยนะครับผมเหลืองๆแบบนี้นะครับผมย่างนะสุดยอดมาก นี่ครับผมนะครับ จับตัวเหลืองๆนะครับเห็นไหมครับดุกอุยครับดุกอุย ดุกอุยปลาช่อนนาครับผมนี่ซื้อกันแบบนี้เลยนะครับทีละ5 โล 10 โลแบบนี้เลยครับผมครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ ต้องมาส่งนนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับผม พามาดูพามาชมนะครับบรรยากาศแพปลาน้ำจืดตลาดไท ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแน่นอนนะครับผมนะครับ บนเนื้อที่ประมาณ 20,000 ตารางเมตรนะครับผมใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท ร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทนะครับผมนะครับนี่เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับมาตรฐาน GAP นะครับผมนะครับ สุดยอดตลาดค้าแพปลาน้ำจืดตลาดไท จำหน่ายปลาช่อนนานะครับปลาดุกอุยปลาดุกรัสเซียนะครับผมนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยและ FC ทั่วโลกครับผม ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามากด love กดไลค์ กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ มาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ